รองพื้นนะคะที่อยู่ในมือแอมตอนนี้นะคะ ราคา 4,900 บาททุกคน เดี๋ยวจะมาดูกันเลยนะคะ ว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยรองพื้นราคาขนาดนี้นะคะ ใช้แล้วจะรอดหรือว่าจะเละนะจ๊ะ ไปดูกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยแอมจะออกไปข้างนอกนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าใช้รองพื้นทั้งวัน ซึ่งรองพื้นนะคะที่แอมถืออยู่เนี่ยจะเป็นของ Tom Ford นะคะทุกคน แล้วรุ่นนี้เนี่ยที่แอมชอบมากๆนะ เพราะว่าเขาจะมีนะคะเป็น SPF 50 PA 4 บวกด้วยกันนะคะ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ บอกกันเลยนะคะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่เคยใช้รองพื้น Tom Ford เลย เคยใช้ของ Tom Ford อย่างเดียวนะ ก็คือแบบเป็น bronzer นะคะที่ซื้อมานะจะบอกว่าชอบมาก นี่ใช้มานานมากแล้วยังแบบไม่ล่นไม่อะไรเลยนะคะ จะบอกว่าดีมากแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาลองนะคะ เป็นรองพื้นกันเบอร์ที่แอมจะมาใช้ในวันนี้นะคะ จะเป็นเบอร์ 6 นะคะ เบอร์ Natural นะ ซึ่งเขาจะมีหลายเฉดสีมากๆนะคะ แกะออกมานะคะ ขวดแบบ หรูหรามากจ้า นี่ทุกคนขวดสวยมาก โอเค เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวขอให้ดูเนื้อนิดนึงเนาะเนื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ว่าเป็นยังไงนี่ เนื้อเขาจะเป็นแบบน้ำๆแบบนี้นะทุกคนดูการปกปิดเยอะอยู่นะ ช่วงนี้เนี่ยก็แนะนำนะคะว่าถ้าเกิดใครจะซื้อรองพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะลองเทียบสีในอินเทอร์เน็ตดูนะว่าสีไหนนะคะเหมาะกับเราเนาะก็อาจจะเป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะไม่อยากออกจากบ้านนะคะลองเทียบเอานะคะเขาจะมีเว็บต่างๆนะคะในการเทียบสีรองพื้นนะคะซึ่งอย่างที่เห็นไปเมื่อกี้ว่าการปกปิดเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะทุกคนนะคะบอกก่อนนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะคะก็คือมารีวิวเองเนาะแล้วก็อยากมาแกะให้ดูด้วยว่ารองพื้นราคา 4,900 เนี่ยมันคุ้มค่ากับคุ้มราคาเราหรือเปล่านะ แอมก็จะ ทาไปนะคะซึ่งเวลาแอมทารองพื้นแอมก็จะทาคอด้วยนะ หน้าแล้วก็คอนะคะแล้วก็ใต้ตานิดนึงค่อยๆ tap ไปนะคะรองพื้นรุ่นนี้เนี่ยคุณสมบัติของเขานะคะนอกจากเป็นรองพื้นนะคะที่บางเบาเป็นสูตรน้ำแล้วนะก็คือปกปิดได้ดีเยี่ยมนะคะแล้วก็มีนะคะเป็น HA หรือว่า hyaluronic นั่นเองมี oil ด้วยนะคะใส่มาเพื่อเป็นสารบำรุงเนาะอันนี้ก็คือ ลงไป1 layer นะคะจะสังเกตได้เลยว่าผิวเนี่ยเป็นงานผิวมากนะอันนี้คือแอมลงไม่เยอะนะทุกคนแล้วก็จะทาไปนะคะที่บริเวณคอด้วยเนาะซึ่งเอาจริงๆว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเวลาที่เราจะซื้อนะอย่างแอมนะคะจะซื้อรองพื้นเนี่ยแอมก็จะดูว่าเขาอาจจะมีกันแดดหรือเปล่านะคะแล้วก็เวลาที่ใช้ออกมาเนี่ยน่าจะมันระหว่างวันไหมแล้วก็มีพวกสารบำรุงหรือเปล่าเพราะว่า รองพื้นบางอันนะคะคือไม่มีกันแดดเลยอะไรเงี้ยเราเองเราก็เป็นคนบางวันขี้เกียจทากันแดดไงทุกคนแต่อันนี้คือมี SPF สูงมากๆนะคะทาไปได้แบบนี้แล้วนะคะแล้วก็จะขอลงเพิ่มอีกสัก1 layer เนาะแต่จริงๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะมากมายก็ลง layer เดียวก็ได้นะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็พาคุณแฟนไปโรงพยาบาลด้วยนะคะไปตรวจโควิดนะเพราะว่าเขาจะเดินทางกลับแคนาดาแล้วนะทุกคนก็เลยจะต้องตรวจโควิดก่อนที่จะขึ้นเครื่องนะคะอันนี้ก็คือกฎเนาะของประเทศเขานะคะ ซึ่งสังเกตได้เลยนะว่าเขาจะช่วยกระจายแสงได้ดีนะเห็นไหมเห็นผิวแอมไหมคะว่า ผิวมันจะเงาเงาอ่ะทุกคนนะคะอันนี้ก็คือหน้าที่ไม่ได้ทานเนาะแต่ว่าผิวฝั่งเนี้ยคือ เนียนดีนะคะแล้วก็ปกปิดได้โอเคเลยอะนะ รวมถึงให้ผิวสวยผิวสวยมาก แม่จ๋า ผิวคือแบบสวยมาก <laughs> มาทาอีกด้านหนึ่งนะคะ วันก่อนนะคะแอมไปเดินเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ไปซื้อของฝากให้เพื่อนของคุณแฟนใช่ไหมแล้วทีนี้ก็แบบก็เดินห้างกับคุณแฟนนี่แหละคุณแฟนก็เลยอยากดมน้ำหอม Tom Ford เราก็เลยไปลองบ้างทุกคนสรุปว่ามีกลิ่นหนึ่งหอมมากเป็นกลิ่นแบบเป็นขวดสีขาวอะจำชื่อกลิ่นไม่ได้แต่ว่า BA บอกว่ากลิ่นนี้ขายดีมากค่ะคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแบบทุกคนหอมมากเป็นน้ำหอมที่ตอนแรกฉีดไปเนี่ยมันยังแบบมันก็หอมนะแต่ว่ามันยังแบบ เอ๊ยยังไงยังไงแต่พอ เขาเฟดได้นิดนึงอะค่ะก็คือกลิ่นเนี่ยอยู่กับตัวสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงโอ้โหกลิ่นหอมมากเลยทุกคน แล้วจะบอกว่าน้ำหอมของ Tom Ford นะคะก็คือหลายคนนะคะเคลมว่าเขาเนี่ยติดทนนานมากนะแต่ว่าก็นั่นแหละเดี๋ยวอาจจะแบบต้องมีไปสอยนะคะ <laughs> น้ำหอมนะคะกลิ่นขวดขาวนะหอมมากทุกคนใครที่เป็นสาวก Tom Ford อยู่แล้วนะคะที่ ชอบซื้อน้ำหอมเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มาเมาให้ได้ฟังกันหน่อยนะว่ามีกลิ่นไหนหอมบ้างนะคะหรือว่ามีกลิ่นไหนที่ตัวเองใช้อยู่เนาะโอเคทุกคนตอนนี้นะคะลงผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจะสังเกตได้เลยว่า ผิวคือสวยมากนะคะเนียนดีมากแล้วก็ ปกปิดได้ดีนะคะกระจายแสงได้ดีก็เดี๋ยวขอตัวนะคะไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันจ้าทุกคนค่ะตอนนี้แต่งหน้าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเหลือแค่ทาปากนะคะก็จะมาลองนะคะเป็นลิป Tom Ford เช่นกันนะคะเบอร์นี้จะเป็นเบอร์100นะคะ ก็ไม่เคยมีลิป Tom Ford เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะซึ่งเดี๋ยวจะลองกันเลยนะคะสีเบอร์100นะคะจะเป็นสีแบบนี้เนาะ คือนูดมากแม่อุ้ยทุกคนสีเบอร์100สวยมากเลยอะ ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยจะเข้มไปหรือเปล่า สรุปว่าทาออกมาแล้วคือสวยมากตอนนี้นะคะให้ดูผิวนิดนึงแอมลงนะคะเป็นแป้งฝุ่นนะทุกคนนะคะก็ซับความมันนิดนึงนะคะให้ผิวมันดูแบบไม่วาวเกินเพราะว่าไม่อยากใช้รองพื้นเดี่ยวๆออกไปนะเพราะว่ารู้ว่าตัวเองอะใช้รองพื้นเดี่ยวๆแล้วไม่ค่อยรอดนะคะเพราะฉะนั้นต้องลงแป้งเนาะก็จะได้ผิวนะคะประมาณนี้เลยซึ่งรองพื้นคือเรียบเนียนดีมากแล้วก็ให้แบบ finish ที่มันไม่ได้ดูผิวแห้งเกินไปอะค่ะนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า รองพื้นตัวนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าใช้ดีมากนะคะเราจะมาดูกันว่าจะ drop ระหว่างวันไหมแล้วก็จะเป็นคราบหรือเปล่าจะรอดหรือว่าจะเละเดี๋ยวไปดูกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะคะ ซึ่งกำลังจะมาซื้อของนะคะ ก็เดี๋ยวซื้อของเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราน่าจะเอาของไปให้ นาแอมนะคะ ที่เขาแบบ quarantine อยู่แบบ ในโรงแรมเนาะก็โอเค ไปซื้อของกันนะจ๊ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ซึ่งกำลังจะขับรถไปโรงแรมนะคะ แต่ว่าอยากจะให้ดูสภาพผิวหน้านะ หน้าตอนนี้ก็คือดีมากทุกคน แล้วจะบอกว่าเมื่อกี้ใส่แมสใช่ไหมแทบจะไม่เปื้อนแมสเลยนะคะ แต่ว่าที่ประทับใจมาก ก็คือลิปสีลิปคือแบบดีงามแล้วเนื้อคือดีมากทุกคนก็นั่นแหละ เดี๋ยวแอมอาจจะมาสรุปอีกทีนึงให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะ อาจจะเป็นช่วงเย็นๆแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันจ้าค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ซึ่งจะให้ดูสภาพหน้ากันแบบใกล้ๆนะคะ ไม่มันไม่อะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้คุณแฟน What do you think about my makeup today?
Oh my god, it looks so great. So amazing. <laughs> It's the best.
แบบ
Mine's better. But
honest, like I changed foundation today.
no, it's nice.
How's look
It's nice. You look brighter.
brighter?
Like whiter.
อ๋อเขาบอกว่าดูหน้าสว่างขึ้น
Mm.
nice ไหม
Hmm. Hmm.
ขอบคุณค่ะ
Okay.
เคเค ทุกคนค่ะ จะให้ดูหน้ากันแบบใกล้ๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ เราเพิ่งกินข้าวเสร็จก็เลยจะมาอัปเดตผิวกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณ2ทุ่มเกือบ3ทุ่มแล้วนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ซับหน้าเลย จะบอกว่าประทับใจมาก คือเอาจริงๆว่า 9 ชั่วโมง ไม่ได้ซับเลย แล้วก็รองพื้นของเขาอะคือมันเป็นรองพื้นที่แบบเบาๆทุกคน แล้วผิวว่าสวยทั้งวันเลย คือวันเนี้ยลง story ไปนะคะ คน DM มาถามเยอะมากว่าใช้รองพื้นอะไร ก็ใช้นะคะ เป็น Tom Ford นะคะ อันนี้เลยนะที่เขาออกมาใหม่นะคะ แอมใช้เป็นเบอร์ 6 เนาะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะไปสอยอีกสักเบอร์หนึ่งที่เข้มกว่านี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาที่แบบออกข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องเข้าใจเนาะ เวลาแสงมันโดนหน้าเนี่ย มันจะโดนหน้าก่อนแล้วตัวจะโดนที่หลัง มันก็เลยแบบเหมือนหน้าลอยไปมากอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะพอดูแบบใน story อะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ เพราะแบบแสงมันโดนทั่วตัวนะทุกคน วันนี้ชอบผิวตัวเองมากเลยนะคะ มันดูแบบธรรมชาติดีนะคะ แล้วก็ ไม่ค่อยมันมากนะทุกคน แต่แบบดูผิวสวยอะค่ะ มันผิวสวยตั้งแต่ตอนลงเลยว่างั้นเถอะนะ ก็เดี๋ยวจะมาซับมันนะคะให้เพื่อนๆได้ดูกันนิดนึงเนาะ ซึ่งความมันส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะมาจากตรงจมูกนะคะ แล้วก็หน้าผากนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นการลองใช้นะคะ รองพื้น Tom Ford ครั้งแรก แล้วประทับใจมากนะ มีใครใช้แบบเครื่องสำอาง Tom Ford อันไหนอยู่นะคะ ลองคอมเมนต์มานิดนึงเนาะ เช่นแบบอายแชโดว์หรือแบบ blush ของเขาถ้าดียังไง แอมจะได้ไปลองไปซื้อตามนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็ซับมันแล้วเรียบร้อยนะคะ จะเห็นว่าซับมันแล้วเนี่ยหน้ามันก็จะดู matte ขึ้นนะคะ แต่ว่าผิวบริเวณนี้เนี่ยมันก็ยังดูแบบเงาสวยอยู่นะคะ ซึ่งความมันที่ออกมาทั้งหมด 9 ชั่วโมงนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้แย่นะคะ เพราะว่ารู้สึกพอใจกับผิวนะ แต่ที่แอมชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือนี่ ลิปของเขาสีเบอร์ 100 คือวันนี้ทาแล้วแบบประทับใจมากเลย คือมันเป็นสีแบบ นูดที่สวยมากๆเลยคนผิวแทนนะควรจะต้องมีเลยนะสีนี้นะคะก็คะแนนเต็ม10อะแอมให้ไปเลยนะคะ9คะแนนชอบมากนะคะชอบมากๆเลยแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะว่าวันนี้ สีมันอาจจะขาวกว่าหน้านิดนึงนะคะเวลาที่แบบว่าแสงเข้าหน้าอย่างเดียวเนาะก็คิดว่าจะไปซื้อนะคะเพิ่มมาอีกสีหนึ่งนะชอบมากๆเลยนะใครที่อยากได้รองพื้นแบบ high-end สักอันหนึ่งนะคะอันนี้ก็ถือว่า recommend เลยนะคะเพราะว่าวันนี้ก็ออกไปข้างนอกด้วยนะคะแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยคือกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดๆนะทุกคนก็โอเคเลยนะคะหน้าไม่พังไม่เยินสีไม่ drop หน้าเป็นคราบนะทุกคนถ้าใครนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันนะคะที่ Facebook แล้วก็ IG ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะจะไปอาบน้ำล้างหน้าแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย